ดูคันนี้ต่อครับพี่ ทีมงาน ผมให้เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะ ไอ้รถโมเดลเดียวกันไม่ให้นะให้เฉพาะคันนี้นะสีบรอนซ์เงินเท่านั้นโอเคไหม เดี๋ยวราคาที่ผมจะให้จะได้ขายถูก Mitsubishi Triton โฉมใหม่ล่าสุดโฉมเดียวกับจอดในโชว์รูมสภาพเดียวกับในโชว์รูมปี 2019 จด 20 แต่ผมแค่สงสัยว่าทำไมลูกค้าไม่มองหาไททันมือสองกันเลยหรือ เดี๋ยวอะไร ลูกค้าไม่มองหาไททันมือสองกันเลยหรือ ถามผมมีวีโก้ไหมมีรีโวไหมมีดีแม็กไหม แต่ไม่ถามไททันผมเลยไหม วันนี้สภาพสวยๆอย่างนี้พี่ไม่สนใจเลยหรือ ราคาพี่ไปเช็คให้ทั่วโลกเลยผมขายถูกสุดแล้ว แต่วันนี้ผมโมโห คือจองหรือยังจองหรือยังจองหรือยังมองผ่านไปมองผ่านมามองผ่านไปผมมาเอาให้ถูกที่สุด สภาพสวยๆแบบนี้เอาให้ถูกที่สุดวัดใจในคันหนึ่งผมมี3คันแต่ผมวัดใจอันนี้ในคันหนึ่งใครอยากได้เตรียมตัวครับทีมงานแพ้ดูรอบคันเลย ดูความสวยของเจ้ารถคันนี้ก่อน ใครตามหากระบะแคปนะครับอยากไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงต้องดาว 200,000 300,000 มาที่ผมเอาป้ายแดงไปไม่ต้องดาวและผ่อนแค่ครึ่งเดียวของที่พี่ต้องผ่อน โคตรสวย ปี 2020 ที่โมเดลนะใส่ป้ายแดงไปก็คือคิดว่าพี่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะดูภายในครับพี่ ดูภายในครับ ชมฮะ คันนี้5 เดือนแล้วครับพี่ครับ รักผมเหลือเกินฮะ ไม่สนแล้วอยู่นานไม่เอากำไรแล้ว อยู่นานก็เอาแต่ทุนกลับมาแล้วกัน นะครับ ไม่เอากำไรแล้ว เดี๋ยวให้
เต้งบอกว่าชอบรถเฮียทุกคันเลยสวยทุกคันเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณเตงครับ ลูกค้าครับวันนี้โคตรคุ้มเลยสุดคุ้มเลยทีมงานพยายามอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าคอมเมนต์มายกมืออ่านยกมืออ่านเลยพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ทุกท่าน ผมกลัวลูกค้าน้อยใจไม่อ่านคอมเมนต์นะฮะ พี่ครับดูราคาก่อนฮะ ไม่อยากฉีกแล้วไฟราคาหมดนะฮะ นี่ Mitsubishi Triton ป้ายผม 469,000 บาท ไอราคา 469,000 บาทนี่คือบัญชีทำราคากลางมาให้แล้วนะ ราคาท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ499วันนี้ขาย469ปี19จด20แล้วผมลดราคามาให้เหลือ389 389,000 บาทผมให้คันนี้คันเดียววัดใจลูกค้าผมให้369 369,000 บาท คันเดียวนะทีมงาน มันมี3คันใช่ไหมผมให้แค่สีเงินคันเดียว 369,000 บาท วัดไปที่คิดเอาเองที่สามารถออกรถคันนี้ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแม้แต่บาทเดียวและ ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท ตลอดสัญญา7 ปี
ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้รักใคร
ไม่มีแล้วพี่จะเอาที่ไหนผ่อน 6,000 กว่าบาท ป้ายแดง ไม่ต้องดาว ขับไม่ต้องกลัวพังกลัวเสียเพราะว่ารถมันคือรถป้ายแดง รถมันคือรถเพิ่งใช้งาน สภาพใหม่แบบนี้ โลกยี่ห้อจะไม่ถูกใจแต่มันแลกมากับความคุ้มค่าถ้าพี่ไปดูรีโวปี 2020 พี่ต้องผ่อนเดือนละ 9,000 แต่นี่ผ่อน 6,000 ให้ในวันนี้ในไลฟ์สดนี้ เอาออกไปให้ชัด ถ้าอยากได้รีบจองให้คันเดียว ทีมงานขยับรถครับ